สวัสดีครับ พบกับฟ้าน้อยพาเที่ยว ฟ้าน้อยพาเที่ยวกลับมาอีกรอบใหม่แล้วนะครับ ห่างหายไปตั้ง2 เดือน ฟ้าน้อยกลับมารอบนี้ ฟ้าน้อยก็มาประเดิมที่อาศรมฤาษีเณรนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ฟ้าน้อยก็จะพาเข้าไปดูอ่างน้ำมนต์ไปส่องเลขอ่างน้ำมนต์ที่อาศรมฤาษีเณรนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้าศาลาบุญช่วยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ภายนอกอยู่นะครับ ดูรูปปั้นสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างนอกอยู่นะครับ เดี๋ยวพาเดินเข้าไปครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ ก่อนจะเข้าไปในข้างในก็ดูรูปปั้นสิ่งอันศักดิ์สิทธิ์ก่อนนะครับ ก็เช่นเดิมครับ วันนี้ฟักทองกองเบ้อเร่อเลยครับ กองใหญ่มากครับ วันนี้มาวันจันทร์ครับ คนไม่ค่อยเยอะนะครับ วันนี้จะมาส่องเลขอ่างน้ำมนต์งวดวันที่1 กันยา 2567 นะครับ มาวันจันทร์ก็ดีครับ คนไม่ค่อยเยอะครับ ขอย้ำนะครับ เลขอ่างน้ำมนต์เขาไม่ได้ให้ถ่ายคลิปนะครับ แต่จะเป็นถ่ายภาพนิ่งให้ FC ได้ดูนะครับ ให้ดูกันเอาเองนะครับ ให้ไปจับคู่กันเอาเองเผื่อมีโชคมีลาภด้วยกับฟ้าน้อยนะครับ ตอนนี้ก็ดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับไปขออนุญาตพี่เจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ ที่จะเข้าไปดูข้างในครับ แต่เจ้าหน้าที่บอกว่าข้างในถ่ายเป็นวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็เลยส่องเป็นเลขอ่างน้ำมนต์ครับ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ดูกันดีๆครับ จับคู่กันเอานะครับ ขอบคุณครับ โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ